สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เรามาเล่น Hay Day นะทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรอยากมาเล่น Hay Day เฉยๆทำไมอ่าเลเวลเลเวลสองหน้าจอแบบไม่เสถียรเลยประเด็นไหนดูสิแครอทอ้าวหนูอืมมีแครอทให้ป้าไหมป้าต้องการหนึ่งอันนะจ๊ะอ๋อมีอยู่สามอันนะคะอ่าขอบคุณ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่หนู มีไข่ไก่ให้ลุงสี่ฟองไหม ลุงอ่ะจะทอดไข่เจียวให้หลานอ่ะ แล้วก็สาแล้วก็ภรรยามีไหมอ๋อมีครับมีเจ็ดลูกจ้ะ เย่ดีใจจัง โอ้ยได้ไข่แล้วได้ไข่แล้วล่ะวันนี้หลานน่าจะได้กินไข่เจียวไข่ดาวไก่ต้มเฮ้ยมีความสุขจริงๆเลยเอ้ยนี่เอิมเอิมเห็นฉันไหมเอิมฉันเป็นแม่ไก่นะจ๊ะ แต่ทำไมมาเก็บไข่ฉันเถอะ โอ้ย ฉันนี่ตัวอ้วนปึงปังเลย เก็บฉันเถอะได้เลยโอ้ยสลบเฮ้ยลงโอ้ย มีอาหารให้ฉันไหมจ๊ะอ๋อมีพอดีเลยผลิตไว้แล้ว อ้าว แล้วฉันล่ะ ทำไมไม่ได้ โอ้ย เอิมคือจะมีคนเห็นเราหรือเปล่า เราก็นอนอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยเราก็นอนอยู่อย่างเงี้ยหลายวันแล้วเดินไปไม่ไหวแล้วเนี่ย มารีดฉันที จัดไป โอ้ย แล้วฉันก็อยู่คนเดียวเนี่ยเหงาจริงเลย เอ้ย ให้อาหารไก่ก่อน เอ้ย เจ้านายจ๋า เห็นฉันไหม ฉันอยู่ตัวเดียวนะจ๊ะ อ๋อ ลืมลืมลืม ขอโทษที ปลืนปลืนรถ ร้านเสริมสวยคุณโจร ไป โบสถ์อ่ะไป ไปไปไป เอิมผลิตอะไรดี อุ้ยมีรถ ซี เอ็ม ซี ด้วยหมูดีกว่า ได้อะไรนะจะได้อะไรจะได้ จะได้ อุ้ย ขนมปังปิ้ง อบ ขนมปังอบหนึ่งอัน ลาลาลา ฉันไม่ใช่หนู น้อยหมดแดง เจ้าหนูน้อยหมดแดง แต่ฉันคือ เจ้าหนูน้อยถือตะกร้าแดง ถือตะกร้าสาร เอ้ย อะไรวะ พูดไม่รู้เรื่อง เอิมสวัสดีค่ะ แม่ส่งหนูมาซื้อ ข้าวโพดค่ะ มีไหม อ๋อ มีอยู่สี่อันค่ะ เอามาให้ฉันได้เลยค่ะ รอก่อน เอ้า ไม่ เออ ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ค่ะ อ๋อ จะขายให้ฉันไหมจ้า ถ้าไม่ขายนี่เดี๋ยวฉันจะไปแล้ว เอ้ยใจเย็นใจเย็นหยุด เอาไปแล้วรีบหนีไปเลย ขอบคุณ ท่าเดินคือแบบติดแกรมมาก โอ้โห อืมนางนี่เดินแกรมมาก เฮ้ย ได้ข้าวโพดมาแล้ว เอาไปทำข้าวโพดคลุกเนยโรยเกลือดีกว่า สบายจัง ไหนดูซิว่าเราผลิตอะไรได้บ้าง นมคือผลิตไม่ได้เลย เอ่อ ผลิตคุกกี้แล้วก็ นี่ อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วกัน ข้าวโพดไม่พออ่ะ อันนี้ผลิต น้ำตาลเอาไป นี่ขนม งั้นเราไปซื้อข้าวโพดกัน นี่ไงข้าวโพด ตื้อตื้อตื้อโอ้เยอะจัง ซื้ออันเดียวก่อน อ่า แค่นี้แล้วกัน โอ้แต่ฟาร์มเขานี้เลิศนะ อุ๊ย ได้ตังค์ฟรี เลิศ กลับบ้านกัน ได้ข้าวโพดมาทำอบเนยโรยเกลือเลย มา เอ่อ วันนี้ขอปลูกเป็น ข้าวก็แล้วกัน ปลูก ปลูกข้าวโพด ปลูกแครอท ปลูก ถั่วเหลือง ปลูก น้ำตาล นี่ ข้าว ไหนดูซิมีตาราง อันนี้ใช้เวลาห้าสิบแปดนาทีเหรอ อันไหนคุ้มฝ่า อันนี้ไม่เอา อุ๊ย อันนี้เลิศ แฟงไม่เอา อุ๊ย ถั่วเหลืองเหรอ เนี่ยไว้ ไม่ได้ เรายังไม่มีนม โอเค งั้นเราไปดูบ้านของคุณเกล็กกัน เก๊ก มีของมาขายไหม เออ มีสิ ไปดู อุ้ยแต่ฟาร์มเก๊กคือเลิศมาก ดูดิ อุ๊ยชอบอ่ะ โอ้ย เก๊กมีของขายเยอะมากเลย เฮ้ย เยอะจริง ซื้อมา กลับบ้าน เมื่อกี้เราท้องอืดขออภัยในความ <laughs> อย่างนั้นด้วยนะ เราได้เป็น งั้นเรามาตัดต้นไม้กันแล้วก็ตัดพุ่ม เราจะมีแพลนว่าเราจะขยาย อะไรนี่เหรอ แล้วเมื่อกี้เราได้อะไรบ้างนะ เฮ้ย ลืมลืม ไหนดูซิ quest ให้ทำอะไร ไม่ ขายของเหรอ เออเราไปซื้ออะไรดีอะ ไปซื้อของถูกๆแล้วกัน ไปซื้อ น้ำตาล ซื้อมาให้หมด เราจะเอามาขายต่อ อุ้ยแต่ฟาร์ม ฟาร์มเขาน่าจะเพิ่งเล่นมา เลเวลสิบสอง อุ้ยเลเวลเท่าเราเลย เอามาขาย ไป ตอนนี้เราขายได้ทั้งหมดสี่สิบอันแล้ว เอ้ย งั้นเราว่าตอนนี้ตังค์เรามันแบบ มันน้อยมาก แล้วดู หมู หมูอ่ะ แบบตัวละห้าร้อยอ่ะ เราจะซื้อได้แค่ตัวเดียว อ่ะน้องหมู น้องหมู เอาน้องหมูออกวาง เอาวางบนถาดอาหารปึ้งอู้ โอ้ย ฉันเพิ่งมาจากโรงงานผลิตหมู เฮ้ย ฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย ฉันขอกินข้าวหน่อยได้ไหม ได้เอาไป พี่ขอบคุณมาก เอ้ย ให้สำรวจ อุ้ย เอ้ย อืม สวัสดีเพื่อน เพื่อนทำอะไรอยู่เหรอ ฉันก็กำลังผลิตเบคอนนะสิ ฉันหนีละ ฉันไม่รู้จักเธอ เฮ้ย มาเล่นกับฉันเถอะ โอ้ สวัสดี เอ้ย ไปอยู่กับเราได้ไหม ฉันเป็นเป็ดน้อยนะ วันนี้เป็นเฮเดย์นะทุกคน ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย